ต้นนี้กี่ปีนะเฮ้ยกี่ปีเออเมื่อกี้เราไปนะคือสวนเล็กนั้นสามปีนะคะ อยู่ฝั่งโน้น
หุง
คุณนายบอกว่าไงนะเจ็ดปีใช่ไหมนี่ค่ะ
ห้าปี
เอาห้าปีดู
อืม
นี่ค่ะ
ว้าดูเลยเหมือนรังผึ้งเลย
แน่น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
แน่นทุกช่อ
นี่มาช่อนี้ช่อนี้
ไหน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 
ช่อนี้
โอ้โอ้โหโอ้โหไม่อยากจะพูดดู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 นิ้วดูนิ้วอีกนะดูสิดูสิแน่นมาก
โอ้คุณเอ๋ดูทับดูสิช่อนี้มีกี่อันวะหนึ่งสองสามสี่
ตายตาย เยอะมากเลยอะ เอาเนี้ยต้นเนี้ย กี่ช่อคะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ไม่ต่ำกว่าสิบโลนะ ถ้ามันขนาดเนี้ย
ถุงละ
พวงใหญ่มาก
ถุงละยี่สิบโลนู่นแหละ
เนาะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งกลุ่มห้าปีที่ปลูกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นอีก บริเวณนี้กว้างมาก
ว้ายตัวนี้
ถ้าเราจะปลูกหม้อ
สิบเอ็ด
หนักมากเลย
สิบเอ็ดช่อตายตายตาย
นะตรงนี้เดี๋ยวจะจอดรถแมคโครแมคโครปลูกทิ้งทิ้งไว้ ดูดูแล ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะนะ ก็ปลูกปกติเนาะ
ปกติค่ะ ธรรมดา
แต่ว่าปลาปาก น้ำดีค่ะ ดินดีค่ะ ดูดูเดี๋ยวจะพาไปดูต้นนี้ฝั่งนี้ก็ปลูกห้าปีนะคะ ดูดิ แน่นมากจนต้องเอาไม้ไผ่ไปค้ำค้ำช่อไว้นะคะเห็นไหมคะ
ระวังขี้ตมเด้อ
นี่แหละคือสิ่งที่ไม่ชอบคือขี้ตุ่มเนี่ยแหละค่ะมีติดไหนเปิดดูซิ เปิดดูให้เพื่อนดูหน่อย
นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้
อือหือ
เออแบบนี้แหละ
อือหือ
โอ้
อือหือ นี่เพิ่งออกค่ะเขียวๆอือหือไม่อยากจะพูดว่าขนาดอยู่นี่ค่ะช่อใหญ่ไม่ใหญ่ น่าจะช่อหนึ่งจะไม่เกือบยี่สิบกิโลเหรอเนี่ยเหรอเหมือนไหมอืม
ติดซื้อไปวันนี้แหละเนี่ย
เหรออืม
อยู่หลังรถติดเนี่ย
อ๋อกินแค่นี้ใช่ไหม
อืม มันจะเป็นพันธุ์เขียว แต่กรอบ
อืมอืม
อืม
อันนี้ไม่ต้องกินข้าวกันแล้วล่ะดูท่าแล้วเอ๊ะหล่นสุกแล้วถ้ามันหล่นคือสุกใช่ไหม
อืม
อือหือมาแล้ว
อ่ะลองชิม อืม มันจะฝาดฝาดๆนิดนึง
คือ อันนี้กำลังจะดินเนอร์อินทผลัมค่ะเราจะไปกินอะไรก็ไม่ต้องกินแล้วค่ะ ตอนนี้อิ่ม แน่นมาก